สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมซากุระกัน เย่เย่อ่ะก็คืออย่างแรกที่เห็นเลยก็คืออ่ะชุดกันหนาวนี้ กันหนาวนี้แล้วก็อันนี้ด้วยมีมีสองตัวเลยที่อัปเดตมาอ่ะอุ๊ยอืมมือโตหน้า แล้วก็อย่างที่สองก็คือชุดซานต้า baby ซานต้ามีสองอันก็คืออ่ะโอเค และอย่างต่อไปก็เป็นนี่เลยทรงผมทรงผมมีสองทรงผมอัปเดตมา แล้วแว่นมีไหมเออไม่มี โอเคอ่ะแล้วก็ของผู้ชายก็มีอันนี้ อันนี้มีอยู่แล้วมั้งจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะอ่ะก็อ่ะมีทรงผมเดียวมั้งของผู้ชายนะอ่ะย้ำว่ามั้ง น่าจะใช่แหละ เออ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 อุ้ยเยอะจัง มาใหม่เหรอโหทำไมของผู้ชายเยอะจังเลยอ่ะ เนี่ยอือหือ ไปดีกว่า นี่ ชุดนี้กับชุดนี้ โอเคไปเลย ไปเข้าเกมไปเลยสิคะอืม ไปไปไป อ่า ไม่มีโฆษณาดีมาก ดี ดีสุดๆ ดีที่สุดในโลก โอเคเลย ไปไปดีกว่า จึ๊บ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  อืม ไปที่ไหนดีอ่ะ เออ นั่นสิ ไปที่ไหนล่ะ มันจะมีแบบว่าอะไรภูเขาหิมะอย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ อยากให้อัปเดตอย่างงี้มั่งอ่ะ โถ่เอ้ย ทำหิมะตกไปเลยสิคะ ก็ทำหิมะตกไปเลยสิคะ นี่ค่ะ อือหือ หรือว่าปีใหม่ที่ต่างประเทศเนี่ย มันจะหนาวมากๆเลย อาจจะใช่มั้ง อืม ใช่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 น่าจะใช่ น่าจะใช่ เออ อืม มาดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างไหมเอ้ย เลื่อนลงไปค่ะ ก็เลื่อนลงไปเลยค่ะ อืม ตรงนี้มีอะไรอัปเดตหรือเปล่า โอเค เอ้ย เธอ เธออย่ามายุ่งกับฉัน โอเคค่ะ ไม่มี ใช่ ไม่มี ใช่ เธอฟังไม่ผิด มันไม่มีค่ะ อืม เคเลยอะ ไปเลย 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 ไปที่ไหนดี ไปตรงนี้แหละ อ่ะ เค โอเค ขึ้นมอไซค์หลังจากนั้นก็แหวนไปเลยสิคะ นี่ค่ะ ปูนปูนเลย ปูนปูน ปูนปูนก็มา ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูก็แค่จะซิ่งหน่อย อืม นี่ โอ้ยเนาะ เจ๊เอ้ย เดินไม่ระวังเองอะช่วยไม่ได้ ขอโทษแล้วกัน เฮ้ย อย่าพึ่ง เราไม่ตั้งใจนะ โอ้ย ตำรวจ ตำรวจอย่า อย่า อย่าไปเชื่อเจ๊เขา เจ๊เขาโกหก เจ๊เขาโกหกฉันไม่ได้ทำ มอไซค์ก็ยิ่งบังคับยากอยู่นะโว้ยเฮ้ยคุณตำรวจขอเอาเกมใหม่แล้วเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บ อ่ามาแล้วมาแล้วคือเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเจ๊อะมาขวางทางเองอ่ะช่วยไม่ได้ โอ้ยไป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  อืม เอิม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 เออวันนี้ฉันจะ อืมนี่ใช่ใช่แล้ว นี่นายมาได้ไหนเจ๊เฮ้ยไปดูของเด็กดีกว่า อยากให้ของเด็กมันมีทรงผมหรือว่าตัวละครอยู่ในน่ารักที่เปลี่ยนชุดมากเลย ไปดูชุดเด็กดีกว่าอยากให้มีทรงผมของเด็กแบบเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนทรงผมได้เออมันจะดีมากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ชุดอะไรเนี่ย ชุดอะไรแป๊บ อุ๊ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอุ๊ยมาแล้วโอ้โห แล้วประเด็นคือเพิ่งมาเหรอคะนี่ค่ะ ใช่เลยค่ะใช่ โอ้โห ก็คือแบบมันดีมากมันมันดีเวอร์มันดีมาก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 ๆเลยเพิ่งมีเหรอทำไมฉันเพิ่งเห็นล่ะ ใช่มันเพิ่งมีจริงๆอืมเห็นดูของผู้ชายสิ ของผู้ชายจะเป็นอันเดียวกันปะน่าจะใช่นะอันเดียวกันนี่ไงจริงๆด้วยผู้ชายก็เป็น snowman ไปนี่แหละค่ะจะได้เป็นครอบครัวเลยเออ ไปไปไปเด็กชาย น้องสาวมาตรงนั้นแล้วโอเค รอนี่แป๊บ เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเอาตัวละครคริสต์มาสแล้วก็มาทำเป็นปกคลิปไปเลยค่ะยังเทศกาลคริสต์มาสอยู่ก็จัดไปค่ะจัดไปสิคะจัดไปเลยค่ะก็จะมีแต่ชุดเดิมๆนะเออทรงผมใหม่ก็เอาทรงผมใหม่ใช่ทรงผมใหม่ขอเปลี่ยนสีก่อนโอ้โหสีนี้แทบจะทุกครั้งอ้าวทำไมไม่มีให้เปลี่ยนสีล่ะไม่เป็นไร งั้นก็ไม่เปลี่ยนละกันอืมเอาชุดชุดแซนตี้แซนชิ แซนตี้อ่ะอันนี้ชุดนี้เลยนี่ไปเลยค่ะครอบครัวคริสต์มาสไปค่ะยังในเทศกาลเอ้ยยังอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสอยู่ก็คือไม่ทันอ่ะ โอเกมอัปเดตไม่ทันหรอหรือยังไง เนี่ยดูแล้วชุดคริสต์มาสของเด็กเพิ่งจะมีไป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 เลยไปเลยผู้ชายผู้ชายไปเอาเอ่อชุดซานตาคลอสมานะคะอืม อืมอืมชุดไหน ซานตาคลอสอันไหนหรอ เออเออหาก่อนหาก่อนนั่นเซ่หาก่อนอุ้ยไม่เจอเลยอ่ะนี่ไงเจอแล้วไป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 แล้วเราจะไปเอาเด็กๆมาเพิ่ม อืมใช่เราจะไปเอาเด็กๆมาเพิ่มไปเลยสวัสดีครับผมมาเอาเด็กครับ อ่ะเด็กไปทำอะไรล่ะคะไปแต่งเป็นโมเดลมั้งครับเออจะบ้าเหรอไปอัดคลิปไงเออคุยกับตัวเองก็ได้ อืมไปไม่มีเพื่อนคุยอืมอืมชีวิตมันเศร้าอะนะเออ แต่เอาอันนี้ละกัน โอเค ไปเลย ก็คือปกนี้ต้องสวยมากๆแน่ๆ ใช่ ปกนี้ต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอ่ะ สวัสดีครับ ไม่เอาดีกว่าเอาผู้ชายมั่ง นี่นี่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าไงครับ ผมมาเอางานครับ เอางานจากอะไร เออเรื่องอะไรวะเนี่ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อืม อะไรวะ เอ้ย เอาผู้หญิงไปเก็บคนหนึ่ง อุ้ยใช้คำว่าไปเก็บเลยหรือ อืม แต่งตัวสวยๆงามๆให้เขาก่อน อ่ะ ไป ไปเป็นแม่มดไก่ๆนะคะเจ๊ บ๊ายบายค่ะ ขอโทษแต่เราไม่ผิด ขอโทษแต่เราไม่ผิดอ่ะ เออ เราไม่ผิด เราไม่ผิดจริงๆ แค่เราไม่ผิด อืม มา อุ้ยมา มาซี มาซีไหนมาซี อืม ไม่ เฮ้ย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออ อืม นี่นี่โอเค คิดอยู่ว่าใช่หรือเปล่า โอเคเลยอ่ะ เอ้า เราต้องไปทำเด็กก่อน นี่สองคนนี้มานี่ เราจะทำเป็นเด็กแล้วทำเป็นปกคลิปเลย <laughs> เออ อันอันนี้อ่ะโอเค ไป มา เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นด้วยนะ อืม มาที่นี่ เอ้า มาผิด เรียกผิดอ่ะ คุณแม่มดคะ คุณออกไปด้วยค่ะ ได้โปรดค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปเลย ไปเลยนะ พวกแก พวกแกต้องไปจริงๆ ขอโทษแต่เราก็ไม่ได้ผิดอะไร ทำไมเราต้องขอโทษ โอ้ย มามามา มาต่อแถวค่ะ <laughs> ต่อแถวไปเลย นี่ค่ะ เอาไปค่ะ โอเค ต่อแถวรับของมาคริสต์มาสไปเลย อืม ก็คือแบบว่า แบบว่า แบบว่า แบบว่าอะไรก็แบบว่าอะไรก็แบบว่า แบบว่าทำไมวะ อืม มันเป็นอะไรอ่ะ เริ่มจากคนที่ตัวสูงก่อนค่ะ <laughs> นี่ไปเลยค่ะ ก็แบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม นี่ ใช่ค่ะ เซนตี้ก็มารับของขวัญนะคะ อุ้ยซานต้าแจกของเด็กๆดีกว่า อ้าว เคยทำแล้ว หรือเปล่าวะเฮ้ย ใช่เปล่าวะ ฮะ อ๋อ แจกของกับช่วยเหลือเด็กๆ จำได้แหละ จำได้แหละ นี่มันต้องแบบนี้ อุ้ย นายก็สูงกว่าฉันนะดิ โอ้โห สุดยอดเลยอะ แล้วเรากับเธอล่ะ เราสูงเท่ากัน งั้นเราอยู่ข้างหลังดีกว่า ไป แล้ว อืม เด็กผู้ชายคนนี้ล่ะ อืม ไม่เท่ากัน แล้วฉันสูงกว่า ฉันสูงกว่า อืม เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายก็เทียบเอากันเองเลยค่ะ นี่ อืมอืมเออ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 ผู้ชายน่าจะสูงกว่าปะ เฮ้ย เอาไงดีอะเอาเด็กผู้หญิงมาดีกว่า ให้น้องอยู่ข้างหน้ามั่ง เออ พี่อย่าอยู่ข้างหลังไปเลย ข้างหลังสุด โอ้ย อืมสวัสดีครับ เรามาเช็คชื่อกันนะครับ นี่เลยโอ้โหสุดยอดอ่ะ คือแบบชอบมากเลยอ่ะ แล้วไอ้ที่ตกแต่งคริสต์มาสอะไรมันจะไม่มีเชียวหรอ อย่าบอกนะว่าไม่มีจริงๆเออไม่มีจริงๆด้วยว่าแล้ว ไม่เป็นไร ปีที่แล้วก็มีแล้วนี่ นี่ไง จัดไปเลยค่ะก็จัดไปเลยสิครับแล้วเพิ่งมาอัปเดตอะไรตอนนี้ยังไม่ได้นะ โถ่เอ้ยแทนที่จะอัปเดต ตั้งแต่วันคริสต์มาส โถ อะไรกันน่ะ อืมแต่ยังไงมันก็ยังอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสนะเออก็ยังได้อยู่ อืม คิดอืมอะไรนะเมื่อกี้จะพูดอะไรวะเอ้ย เมื่อกี้ฉันจะพูดอะไรอ่ะ เธอ อืม ไหนอ่ะโอ๊ย ดิฉันกำลังจะหาอะไรบางอย่าง <laughs> อู้อะไรเนี่ยทำไมเออเออมันมีด้วยเหรอเนี่ยทำไมฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย เอ้ย โอ้หาไม่เจอหาต้นไม้เจ้าต้นไม้สองพันยี่สิบหาหาไม่เจอเลย ใช่หาไม่เจอไม่เจอจริงๆเลย งั้นก็เอาไปเลยตั้งแต่สองพันสิบเก้าไปแทน หรือสองพันสิบแปดก็ไม่แน่ใจน่าจะสองพันสิบเก้าแหละอืม อ่าอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอืมอะไร เออปะมันมีหรือเปล่า นั่นสิมันมีไหมนะอืมไอ้อะไรของดิฉันอะ มาต่อแถวตั้งแต่คนสูงกว่านะเราก็มาเริ่มเต้นกันเลยเนาะไม่เราต้องเริ่มเต้นเราต้องเริ่มเต้น ด้วยท่านี้เดี๋ยวฉันเลือกท่าให้ฉันจะไม่มีวันหยุดเลือกท่าเด็ดขาดไม่งั้นมันอาจจะอันตรายต่อพวกเธอเพราะว่ามันมีท่าที่ใช้แบบ ยังไงอะ ยังเออชะท่าไงวะนี่เต้นตามนะทุกคนตั้งแต่สูงไปเลย ใช่ อีกสองคนเต้นได้นะ โอ้ยอีกสองคน เอ้ยไปเลยค่ะนี่อุ้ยน่ารักอ่ะก็น่ารักนะ เนี่ยโหอยากให้มีตั้งแต่วันคริสต์มาสอ่ะ ดูจิ อุ้ยน่ารักกันมากเลย ไปไปไปอัปเดตก็คือมีน้อยมากรอบนี้ก็คือ เจ้าของเกมก็จะแบบ อัปเดตไม่ทันอะไรประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจอ่ะใช่อะไรก็ไม่แน่ใจอะไรก็ไม่แน่ใจใช่แล้ว ฉันไม่แน่ใจทุกเรื่องใช่ โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วเออฉันมีอะไรจะบอกก็คือนี่ คือสงสัยมันแบบ สงสัยมาอยู่นะเนี่ยแต่ไม่นานมากเพราะมันเพิ่งเป็น อุ๊ยเอาอะไรเนี่ยฉันขีดอะไรลงไปอะ เนี่ยคือเธอมันเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเจ็ดโมงสี่สิบอยู่ตลอดเวลาเลยอึ้งอะ เออมันค้างหรือยังไงอะใครรู้เม้นมาหน่อยนะ ฉันอยากแก้มากเลยอะแต่คือมันแก้ไม่ได้อยากรู้ว่าเราเล่นเกมไปกี่นาทีแต่คือมันค้างเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย อ่ะใครรู้บอกด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว